สวัสดีค่ะพบกับเซลล์แพลซูซูกิ APY นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแพลจะมาฝากแบบว่า เอฟ ซี ชาวกระบะนะคะ ให้ลองเปิดใจให้กับสิ่งนี้นะคะ นั่นคือน้องเซเลริโอของแพลนั่นเองค่ะคันนี้นะบอกเลยว่าเซเลริโอของแพลนะ โปรโมชั่นเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังแบบว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัว เอฟ ซี เป็นคู่รักที่แบบว่ากำลังแบบสร้างเนื้อสร้างตัวแบบว่าอาจจะแบบแบ่งคนละครึ่งเนี่ยบอกเลยนะว่ายอดผ่อน ตกคนละไม่เกิน สองพันห้าร้อย คนละ สองพันห้าร้อย เงินเดือนลูกค้าอ่ะสมมติว่าเงินเดือนมาลดไป สองพันห้าร้อย ก็มีเงินเหลือๆในการแบบว่าจะสร้างครอบครัวหรือว่ามีแบบว่ามีเงินที่จะไป hang out ไปเที่ยว คือได้ใช้รถด้วยได้ใช้ชีวิตด้วย คือทุกอย่างมัน balance หมดทำงานเที่ยว กินเหล้าไม่ใช่ค่ะทำงานเก็บเงินเที่ยวคือทุกอย่างมัน balance นะคือไม่ใช่ว่าแบบฉันทำงานมาหนักหนาสาหัสเพื่อจะนั่งผ่อนรถอย่างเดียว คือก้มหน้าก้มหน้าก้มตาทำงานเนาะอันนี้คือแบบบอกเลยว่าอยากให้ลองเปิดใจกับสิ่งนี้นะคะคันนี้นะลูกค้านอกจากความที่เขาจะคล่องตัวแล้วนะคะอัตราความประหยัดแล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยสำหรับเป็นมือใหม่หรือใครกำลังมองหารถนะแพลเชียร์มากๆนะคะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ เราจะนำเสนอเลยเนี่ยเป็นส่วนของพื้นที่กว้างขวางของคันนี้ ซึ่งแพรเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะพอจะทราบแล้วว่ารถของเรามันกว้างขวางและพื้นที่ใช้สอยก็เยอะ เพราะว่าหลายๆคนจะมองว่ามันเป็นรถเล็ก โอ๊ยน้องแพรมันรถเล็ก มันจะขนคงขนของแล้วแบบว่าพี่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือกลับบ้านต่างจังหวัดเนาะเพราะว่า เอ่อชาวแบบว่ามาทำงานในกรุงเทพเนาะต่างมาต่างเมืองถึงเทศกาลใช่ไหมก็ต้องกลับบ้านเลยขนคงขนของ อะไรนะ ขนเครื่องซักผ้าให้แม่เอาใส่ได้ไหมเอาได้ได้เครื่องซักผ้าก็ได้นะแต่เชื่อว่าหลายคนกลับบ้านก็จะมีพงมีเพื่อนเนาะอยู่หมู่บ้านเดียวกันเงี้ยเฮ้ยกลับด้วยกันสิอ่าเพื่อนร่วมทางนะคือรถเรามันนั่งกว้างนะคะคนตัวสูงตัวสูงต่างๆก็นั่งได้ลูกค้าดู legroom ก็โอ้โห เหลือๆนะคะ แล้วก็ headroom ก็เหลือๆนะคะ ส่วนพื้นที่ภายในค่ะเรานั่งได้ถึงห้าคนเลยนะคะ หรือถ้าแบบว่ามีเด็กก็มีเด็กก็คือสามารถนั่งตักได้ก็คือแบบหัวไม่ชนหลังคาง่ายๆคือไปกันได้แบบว่าเฮฮาทั้งแก๊งเลยดีกว่านะคะใครที่จะแบบว่ากลับบงกลับบ้านต่างๆขนขนของเนาะในส่วนของการนั่งก็คือนั่งสบายอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง แล้วก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่แพรบอกว่า เพราะว่าปัญหาเนี้ยไอ้สิ่งเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ประกอบกับตัดสินใจคนที่ซื้อกระบะ เพราะว่ามันขนของได้รถเก๋งมันจะขนของอะไรได้นะคะ ของเราอะ อย่างเทศกาลเอาทุกค่ะปีปีหนึ่งมีกี่เทศกาลปีปีหนึ่งอ่ะพอให้แบบว่าวันหยุดสักแบบสี่เทศกาลแล้วกันเนาะกลับมงกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ขนของอ่ะ ความล้ำของเขานะคะ ในส่วนรถเล็กเนี่ยก็คือสามารถพับเบาะได้เนาะ อ่ะลูกค้าดู ความเลิศของเขาคือพับเบาะได้ เราจะซื้อคงซื้อของนะคะหรือขนของไปฝากที่บ้านต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยคือดูลูกค้าดูสิพื้นที่นะ สามารถวางตู้เย็นก็ได้นะ จริง ๆ วางตู้เย็นก็ได้วางเครื่องซักผ้าก็ได้นี่นะคะ ขนของได้เหลือๆเลย ดูกว้างขวางมากๆ หรือใครที่กำลังแบบจะสร้างครอบครัวเนาะแบบว่าเริ่มสร้างครอบครัว อ่ะมี baby ใช่ไหมก็จะแบบว่าเขาเรียกว่ารถเข็นเด็กใช่ไหมคะก็สามารถเนี่ยพับคงพับของโอ้ยเหลือๆเลยนะคะ สามารถเอามาปูก็ได้ หาแบบแบบฟูกนิ่มๆเนาะมาปูรองนะคะ หรือใครถ้าเป็นแบบว่าชาววัยรุ่นนะคะ แบบชาววัยรุ่นสร้างหนูสร้างตัวที่แพรบอกว่า ทำชีวิตเหมือนใช้ชีวิตให้ balance เนาะก็คือทำงานด้วยเที่ยวด้วยนะคะเพราะชื่อว่าก็ต้องมี hang out เนาะแบบว่าวันหยุดอย่างเงี้ยแบบอาทิตย์หนึ่งเราอยู่สักวันสองวันใช่ไหมเราอาจจะเฮ้ยขับรถไป chill แบบทะเลบางแสนดีกว่าอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเฮ้ย drink แดงดังก็ว่ากันไปนะคะ ในส่วนของพื้นที่เนี่ยก็สามารถนั่งอย่างนี้ก็ได้ หาแบบฟูกหรือว่าอะไรนี้นี่มาลองใช่ไหมแล้วก็นั่งเอ่อ chill บรรยากาศเนาะไม่ต้องไปเสียค่าแบบเอ่อเช่าเก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้หรืออะไรเงี้ยก็ดูโอ้ย chill ๆนั่งดงนั่งดื่มนั่งพูดคุยกันนะแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กัน <laughs> นั่งแบบนั่งคุยกันได้สบายนั่งแชร์กันเนี่ยค่ะก็นั่งคุยแบบชิลๆใช่ไหมเอาถึงเวลากลับก็โอเค หรือถ้าฝนตกฝนตกแล้วก็นั่งข้างในแพลเคยเข้าไปนั่งแล้วนะจริงๆนั่งได้จริงๆแต่ถ้าลูกค้าไม่เชื่อก็ต้องมาลองนั่งนะคะ นี่นะคะแบบพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะแพรอยากให้แบบว่าพี่ๆนะขวัญใจชาวกระบะที่กำลังแบบกำลังมองหาหรือว่า เออลังเลอยู่นะลองเปิดใจรับสิ่งนี้ดูนะเพราะว่าอันเนี้ยสิ่งที่ตอบดีสำหรับลูกค้าเลยหนึ่งก็เป็นในส่วนของเอ่อราคานะคะ แล้วก็ยอดผ่อนเนาะเพราะว่าเราจะทำงานหนักเพื่อมานั่งผ่อน รถก็คือเกินเงินเดือนหรือว่าเกือบแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องเหมือนค่ารถมันก็ต้องมีเติมน้ำมันถูกปะลูกค้าจะไม่กินไม่เที่ยวหรอมันก็ไม่ใช่เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งทางออกแล้วกันให้ลูกค้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็คือผ่อน น่ารักน่ารักนะตกคนละถ้าเป็นแบบคู่แฟนก็ผ่อนคนละ สองพันห้าร้อยนะเงินเหลือๆก็เก็บไว้ช้อปปิ้งก็ได้คุณผู้หญิงเนาะหรือคุณผู้ชายก็เอาไว้ hang out กับเพื่อนนะสามารถขับบังแดดบังฝนได้นะคะ ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยก็ไม่จุกจิกเพราะว่าเราในระบบเนี่ยมันดูแลง่ายมากๆนะคะ ค่า maintenance ก็ถูกแสนถูกนะคะคล่องตัวจอดง่ายบอกเลยสิ่งนี้คือตอบโจทย์ แต่หลายคนก็จะมองว่ามันก็มันดูแบบเรียบอะคือพี่เป็นวัยรุ่นอะมันแต่งไม่ได้จริงมันแต่งได้จะพามาดูนะคะนี่ อ่าก็จะมีหลากหลายจริงๆแนวทางการแต่งรถมันแบบมีเยอะมาก เพราะว่าหลายๆคนจะมองว่ามันเป็นรถที่มันธรรมดามันดูแต่งแล้วไม่เฟี้ยวนะอ่ะลูกค้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนี่นะคะหนึ่งงาน art นะคะนี่ดูนะคันนี้ก็คือรุ่นเดียวกับเมื่อกี้นะ เป็นรุ่นเดียวกันนะดูสิแทบจะจำโฉมไม่ได้เลยมันอยู่ที่ลูกค้าจะ create อยู่ที่ออกออกออกแบบนะคันนี้แต่งแบบโหทั้งคันเลย แทบจะจำโฉมเดิมไม่ได้เลยนะคะคันนี้นะคะก็เราก็เปลี่ยนแม็กใหม่นะคะนี่ดูสิอ่ะซิ่งพอไหมคะของ Cosmic นะคะโหสวยไหมคะอ่า เป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ ซิ่งไปเลยนะคะ สวยงามนะคะ หรือว่าเรารู้สึกว่าอยากได้แบบว่าให้รถมันดูแบบดูเท่หรือว่าดูน่ารักขึ้นอย่างคันนี้ก็ออกแบบแบบดูแบบว่าล้อด้านช่วงล่างเนี่ยให้ความแบบดูเท่ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มความสีความหวานเข้าไปในตัวรถก็เป็นการ wrap สติกเกอร์สติกเกอร์นะคะ แบบ two-tone แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเห็นไหมบอกเลยว่าเราแต่งได้จัดเต็มหรือว่าใครที่เคยเห็นน่ะคือรถเล็กเนี่ยเราขนของเยอะใส่ rack ขึ้นไปก็ได้คือสวยงามเหมือนกันนะคะใส่ rack ของเรารถไม่ดูทื่อนะ ยิ่งใส่ยิ่งดูเลโทรยิ่งไม่เห็นยิ่งน่ารักนะคะบอกรถเราเนี่ยยิ่งแต่งยิ่งน่ารัก ความว่าน่ารักเต็มไปหมดนะคะ นี่ติดตรงชุดแต่งเข้าไปนะคะ เนี่ยอยู่ที่ลูกค้าชอบแนวทางการแต่งแบบไหนอยาก create ออกมาแบบไหนเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมก็เติใส่ชุดตรงชุดแต่งเข้าไปนะคะจับน้องแต่งตัวได้บอกเลยว่าออกแบบรถของเราคันแรกของเราหรืออะไรเงี้ยมันสนุกนะลูกค้าก็แบบว่าสามารถใส่ ความเป็นตัวเราเนาะเข้าไปให้รถดูแบบน่ารักขึ้นนะติดสปอยสปอยเลอร์เข้าไปสวยงามมากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆชาว เอฟ ซี ของเอ่อรถกระบะทุกท่านนะคะ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะรถเราราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะขับมันขับสนุกเหมือนกันนะคะแถมยอดผ่อนก็เบาๆนะคะมีเงินเหลือๆด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถโทรหาเซลล์แพรได้เลยนะโปรโมชั่นเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะแปดสิบสี่ งวดนะหรือว่าใครรู้สึกว่าอยากผ่อนได้เบากว่านี้อีกนะคะก็เพิ่มเงินดาวน์ขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะให้เรารู้สึกว่าเออเราผ่อนสบายตัวนะคะอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนเงื่อนไขแบบไหน หรือว่าต้องการแต่งแบบไหนสามารถทักมาเซลล์แพรได้เลยเซลล์แพรยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะอยากปรึกษาเคสหรือว่า ให้น้องแพรช่วยแนะนำอะไรก็ทักมาพูดคุยกันนะหรือมีแบบในใจในการแต่งแบบไหนก็ แคปแล้วก็ทักมาหาเซลล์แพรนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวเซเลโอไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ คุณลิฟเนี่ยนั่งมากับแพรวแพรวอยากให้คุณลิฟแบบยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าแพรบอกว่าคุณลิฟเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยขับผ่านรถใหญ่แล้วมันสั่นสั่นไหมคะ
ไม่สั่นเลยครับ ขับนิ่มสบายนั่งสบายใหญ่
อืม นั่งสบายรถ
ข้างในใหญ่มาก
อืมแล้วอีกหนึ่งที่เราบอกว่าคนชอบบอกว่ารถเรามันเล็กหมายถึงว่าคุณลิฟเนี่ยได้มาลองนั่งรู้สึกว่ามันแบบนั้นไหม
ไม่เล็กเลยครับ กว้างขวางมากข้างใน
นั่งสบาย
ใช่ นั่งสบาย แอร์ก็เย็น
แอร์เย็นฉ่ำแต่ข้างนอกร้อนเลยเนาะ
การขับก็มั่นคงนะแบบแซงเซิงเพราะว่าเส้นพี่อะรถบรรทุกเย่อะเส้นนี้รถแบบมันเป็นด้วย
เออบางคนแบบกลัวไงใช อืม
ด้วยเป็นแผ่นอุตสาหกรรมเนาะ
ถ้าการ รถเยอะรถคันใหญ่เยอะใช่ไหมคะ
รถพ่วงรถอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องใช้การเหยียบอะไรเงี้ยเฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่นี่คือได้จริงๆนะคะลูกค้า
ได้อยู่ได้อยู่ จริงนะ <laughs> ใช่ไม่ไม่มีไม่มีแบบว่าเหมือนโดนจะดูดหรือแรงแรงที่แบบเหมือนว่ารถใหญ่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ได้อยู่คือได้จริงๆอ๋อ แต่ อ่าอ่าเพราะว่าบางคนนะพิสูจน์เหมือนเขาแบบกังวลเพราะว่ารถคันเล็กอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่ตอนแรกพี่ก็คิดนะ
ใช่มีคนแบบถามเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็แบบ เหมือนว่าถ้าเราบอกว่ามันไม่มันไม่มีปัญหาค่ะเขาก็จะคิดว่าก็เซลล์ก็อยากขายอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยพี่สุก็คือเป็นคนใช้จริงๆนะคะผู้ใช้จริงๆก็คือปัญหานี้ก็คือหมดไป
อืม ใช่เออ อ่าอ่า ใช่ใช่เพราะบางที ถ้าพี่ออกช้าออกอะไรอ่ะมันก็ต้องมีเหยียบบ้าง
อืมอืมอืม
คือจะมาประหยัดแบบแปดสิบเก้าสิบมันก็ไม่ได้ใช่บางทีก็แบบต้องต้องเหยียบสู้กับไอ้นั่นเหมือนกันเพราะว่า
ไม่ไม่ได้ อ่ะต้องสู้
รถพ่วงบ้านพี่ไม่ใช่คันเดียวนะ
อ่าแล้วต้องสู้นะเราต้องสู้
บางทีสามคันน้องแพรว
<laughs> จ้า
แบบพ่วงพ่วงพ่วงอย่างเงี้ยแล้วแบบจังหวะเออเราไม่เห็นว่ามันในนี่เราสองเลนเนาะก็เหยียบเลยอ่ะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะต้องติดติดติดอย่างนี้ไปตลอด
อืม แต่เขาก็ไม่สายไม่โค้งไม่อะไรโอ
ไม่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 
้